วันนี้อยู่กับผมใน Ark Mobile นะ วันนี้ผมจะมาจับ T-Rex นะ ผมจะสอนจับ ผมไม่เคยจับ T-Rex มาก่อนนะ คือผมมีธนู ยาสลบสามสิบแปดนัด กับ damage อยู่ที่ สี่สิบเก้าเองเหรอ อ๋อ damage ของยาสลบอยู่ที่สี่สิบเก้า คือไม่รู้มันจะไปฆ่า T-Rex ได้หรือเปล่านะ damage มันน้อยขนาดเนี้ย ผมน่าจะต้องหาที่สูงยืนแล้วก็ยิง T-Rex จากที่สูงนะ แต่มันก็น่าจะสลบง่ายอยู่แหละ เพราะธนูนี้ก็ damage แรงกว่าปกติอยู่แล้ว วันนี้ผมจะใช้แพไปนะ เพราะว่า T-Rex เนี่ยมันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงเกาะนู้นนะ ผมใช้โลมาไปไม่ได้ หวังว่า T-Rex จะยังคงอยู่ อ้าว โลมามาได้ไง อ๋อ โอเค ผมลืม ผมลืมให้มัน stop ไว้นะ มันก็เลยว่ายตามผมมาเฉยเลย ช่างมัน โอเค ผมต้องหาที่ปลอดภัยขึ้นเพื่อไปจับ T-Rex ก่อน ทำไมผมกดยิงตลอดเลย เอามือ ไหน T-Rex T-Rex หาย อ๋อ หวังว่ามันคงไม่มีเหี่ยวมาโชว์ผมตรงนี้นะ มา โดนละ โอ้โห พันเจ็ดเดียว น่าจะไหวนะ มันจะโดนมะเนี่ย เฮ้ย โผล่มาหน่อยก็ได้มั้ง อย่าหลบ อยู่ไหนอะ เอ้า T-Rex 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 เป็นนินจา มันลงไปข้างล่างแล้วอะ หรือเปล่า ผมขอละให้มันลงไปข้างล่างเถอะ ลงไปข้างล่างแล้วยิงง่ายนะ อย่าขึ้นมาเว้ย อ๋อ นี่ไง อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางที่เลยขึ้นมาไหม มา เออสลบสักทีโอ้ โดดลงไปแล้วกัน ไม่ตายครับเทพ ไอ้ฝูงเหยี่ยวพวกนี้โคตรเยอะโอ้โห นี่ นี่อะไรในหมู่บ้านแมงป่องเหรอ หวังว่าโอเคมัน โยสิบเอ็ด เออผมไม่มีน้องนะ ยัดยัดเข้าไปก่อน มือสั่นหมดละ โอ้โห แมงป่องมันเยอะ ไม่เป็นไรสื่อตรงนั้นปล่อยเป็นหน้าที่ของ ให้พวกนี้ก่อนกัน โอ้โหแมงป่องแมงป่องมาจากไหน เออถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้ำไม่ต้องสงสัยนะครับน้ำแอร์ห้องผมหยด แบบเยอะมาก ผมจะเคลียร์แมงป่องแล้วกันระหว่างที่มันกำลังต่อสู้กันอยู่ ผมเกลียดมัน ทีเล็กขึ้นมาแค่สี่เปอร์เซ็นต์ มา แมงป่องแล้วไงแมงป่องแล้วไงเจอขวานสักหน่อย ขวานนะโหดกว่าแมงป่องอยู่เนาะ ได้คาโนด้วย นกนี่ ผมจะสู้มันยังไงเนี่ย มันหิวเลือดตัวเองอะ ไอ้ขี้โกงอะ ไอ้อย่าหิวเลือดดิ แน่จริงไงอย่าหิวเลือด อย่างกับ Ender Dragon เลย เสือ เกาะนี้นี่มันแบบ มีสัตว์ดุร้ายเยอะจริง จริง เออ บอกว่าโลมาผมยังอยู่ดีนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้รอให้มันถึงตื่นนะ แต่ผมอาจจะให้มัน คลิปคลิปหน้าอาจจะเจอกับทีเล็กก็ได้นะ ตอนที่มันตื่นแล้วนะ คือผม มันนานเกินไปนะผมก็ต้อง ผมก็ต้องแบบ ไม่ใช่อัดคลิปอย่างเดียว ผมต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะเจอทีเล็กก็ได้นะคลิปหน้า โอเค